Shut the fuck, shut the fuck up, do the body talk, body talk. Shut the fuck, shut the fuck up, do the body talk, body talk.
ในวันนี้เราจะมาพูดถึงการเสียแผ่นดินในสมัยรัชกาลที่สอง ซึ่งเสียไปทั้งหมด หนึ่งครั้ง หนึ่งดินแดนด้วยกัน บันทายมาศ บันทายมาศหรืออำเภอบันทายมาศ ตั้งอยู่ในประเทศกัมพูชา ในจังหวัดกำปอด ทางตอนใต้ของกัมพูชา มีสถานที่ท่องเที่ยวเช่น แพรมณีวงศ์โบโก National Park หรืออุทยานแห่งชาติพระมณีวงศ์โบโก สำหรับวันนี้ทางช่อง DeliveryShorts ต้องขอตัวลาไปก่อน ในคลิปหน้าเราจะมาพูดถึงการเสียแผ่นดินในสมัยรัชกาลที่สาม ซึ่งเสียไปทั้งหมด สองครั้ง สี่ดินแดนด้วยกัน